สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระคเณศนะครับ จิตสมปรารถนานะครับ นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับองค์เป็นบอนทองนะครับ นะครับ ปลุกเสกเนี่ยทั้งที่เนปาลและก็เมืองไทยนะครับเมืองไทยก็ปลุกเสกหลวงพ่อสุชาตินะครับ วัดพุทธบาทดงงูนะครับ จังหวัดพิษณุโลก นะครับ จัดสร้างโดยกลุ่มยอดขุนพลนะเป็นงานพุทธศิลป์สวยงดงามนะครับ งานพุทธศิลป์สวยงดงามปางนี้เรียกว่าปางประธานพรนะครับผมเปิดดูแล้วเสาะหาข้อมูลแล้ว นะครับ ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ พุทธเทวาภิเษกใหญ่วิหารศิวะ องค์ใหญ่นะครับไกรลาสสังฆะ วิหารนะครับ มานากามานาพระแม่ปาราวตีนะครับวิหารพระแม่กาลี นะครับ Dakchinkali นะครับ Temple นะครับ แล้วก็วิหารพระพิฆเนศ น้ำ เจ้าบินนายักษ์นะครับ ชื่อยากนิดหนึ่งภาษา เนปาลนะเนปาลอินเดียเหมือนกันนะนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยปรากฏในความเชื่อในทางศาสนาพราหมณ์นะครับ เราเนี่ยเป็นศาสนาไทยก็นับถือทั้งพราหมณ์พุทธแล้วก็ผี นะครับ เราเกิดมานะผมเกิดมาก็จะเห็นเนี่ยพระพิฆเนศอะไรต่างๆนะครับพระศิวะพระนารายณ์ นะครับตอนได้ทุนไปอินเดียนะครับ จริงๆได้ทุนไปฝึกอบรมทางสิ่งทอนะสอบชิงทุนได้ตรงนั้น แต่ว่าพอไปถึงก็ส่วนใหญ่ก็จะไปวิหาร เทพนะครับของ เทพต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิหารพระนารายณ์พระศิวะ นะครับ คนอินเดียเขาก็นับถือคนไทยเขาถือว่าคนไทยเป็นศาสนาเดียวเขานะฮินดูปกติถ้าคนต่างชาติบางบาง บางวิหารเขาไม่ให้เข้านะครับ นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็น ให้เฉพาะคนศาสนาเดียวกันถือว่าคนไทยเนี่ยศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวกับศาสนาพราหมณ์ นะครับเพราะว่าตอนหลังพราหมณ์เขากลืนกลืนกลืนเรื่องของศาสนาพุทธในการทำเรื่องของ นารายณ์สิบปางนะครับจะจะจำได้นะครับก็คือ พุทธเจ้าก็จะเป็นปางหนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเขาก็จะนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวกันนะครับแต่จริงๆแล้วสองศาสนานี้ใกล้เคียงกันมากนะครับรากฐานศาสนาก็มาจากใกล้ๆอันเดียวกัน นะครับ แต่ศาสนาพุทธเนี่ยมุ่งการหลุดพ้นนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นเรื่องของการปฏิบัติตน นะครับไม่ได้อ้อนวอนขอร้องแต่ว่า ซึ่งศาสนาพราหมณ์ก็จะอ้อนวอนขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับท่านก็ช่วยจริงๆนะ นะครับแต่ของศาสนาพุทธคือไม่เอาอะไรเงี้ยไม่เอาเงินไม่เอาทองเลยไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องของเทพเจ้าจะมาดลบันดาลให้ทำมาค้าขายดีต่างๆไม่ได้สนใจ แต่ทางศาสนาพราหมณ์เขานะครับ นะครับ ก็ อ้อนวอนขอร้องแล้วก็ได้ได้ทรัพย์สินมานะครับเพื่อมาจริงๆแล้วก็บำเพ็ญบุญต่อก็ได้นะครับพอได้มีเงินมีทองถ้ารู้จัก คิดก็คือ นะครับทำบุญทำกุศลทำทานก็จะง่ายขึ้น ง่ายกว่าไม่มีทรัพย์นะไม่มีทรัพย์นี่ลำบากนะครับ นะครับอย่างในมีเรื่องเล่านะพระอรหันต์บางองค์นะครับไม่เคยทำทานมาในอดีตนะเกิดมาไม่มีใครใส่บาตรก็มีนะครับแต่เป็นพระอรหันต์ยังไม่มีใครใส่บาตรไปไหนได้อดอยากยากจนไม่เหมือนพระศรีวลีนะครับ พระศรีวลีท่านทำบุญมาเยอะไปไหนก็มีแต่คนทำบุญ นะทำบุญทำกุศลพระเจ้าจะเสด็จไปถิ่นทุรกันดารที่มีพระภิกษุสงฆ์ตามเสด็จมาก็ต้องนิมนต์ท่านไปด้วยนะ ก็จะมีเทวดามีคนมาร่วมทำบุญกับท่านเยอะเพราะท่านทำบุญมาหลายสงไขยนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าทำได้เงินมาก็มาทำทานกัน นะครับจะได้สะสมกำลังไว้นะครับ อย่าไปเชื่อนะบางคนบอก ไม่ต้องทำทานโอ้โหตายแล้วแล้วเกิดชาติหน้าทำไมเกิดไม่ไม่ได้เข้านิพพานยุ่งเลย เกิดมาเป็นคนยากจนก็ลำบากนะเลือดตาแทบกระเด็นนะครับ แต่ถ้าเกิดมามีทรัพย์สินก็เอาเงินมาบริจาคมาอะไรต่างๆได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนั้น นะครับคราวนี้ผมพอดีประทับใจนิดนึงผมไป มีร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลร้านหนึ่งนะครับผมไปทานประจำเขาก็บูชาพระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศเนี่ยแสดงว่าท่านนะครับช่วยอำนวยพรเรื่องโชคลาภทรัพย์สิน นะครับ ตามประวัติพระพิฆเนศท่านเป็นบุตรของพระศิวะนะครับ พระศิวะก็เฝ้าหน้าห้องพระแม่อุมาเทวีปรากฏว่าพระศิวะมาจำไม่ได้ครับบั่นคอกระดาษกระเด็นท่านไม่เข้านะฮะกันพระแม่ศิวะท่านรู้สึกพระแม่อุมาเทวีกำลังบรรทมอยู่ ท่านโมโหท่านก็เลยบั่นคอกระเด็นขาดเอาตอนหลังมารู้เป็นลูกก็เลยหาให้เทวดาไปหา ศีรษะมาเปลี่ยนก็ไม่ได้ศีรษะคนไปเจอช้างก็ตัดศีรษะช้างมาเปลี่ยนให้เจอช้างที่ตายนะฮะ ก็มาเปลี่ยนนั่นก็เลยมีเศียรเป็นเป็นช้าง นะครับ หลวงปู่หงส์นะท่านก็กล่าวว่า พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทวดาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับขอบนบานศาลกล่าวอะไรได้หมดเลย นะครับ ซึ่ง นะครับพระพระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็น นะครับ ถ้าเป็นทางด้านของศิลปวัฒนธรรมท่านเป็นครูเนี่ยนะครับของครูศิลป์นะครับกรมศิลปากรเนี่ยเอาท่านเป็นสัญลักษณ์นะครับท่านเป็นสัญลักษณ์ของกรมศิลปากร เป็นครูของศิลปะวิทยาการต่างๆนะครับ เชื่อกันว่านะครับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับต้องอัญเชิญท่านนำหน้าแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ นี่ นี่ องค์เป็นบอลทองนะครับสวยนะครับ แล้วก็เนื้อเป็นนวโลหะ นะครับ ข้างหลังก็เป็นพญาครุฑ องค์พญาครุฑก็เป็น มหาเทพที่พระนารายณ์ยกย่องให้มีฐานะเท่ากันนะครับ เพราะว่าสู้พระนารายณ์แล้วไม่มีใครแพ้ใครชนะนะครับ นะครับ พญาครุฑก็ภาวนาตนเป็นพาหะพาหนะของพระนารายณ์ท่านจะไปไหนท่านจะไปไหนท่านก็ นะครับท่านจะเป็นพาหนะท่านพระนารายณ์ไปเรื่อย นะครับเรื่องของพญาครุฑเนี่ยก็ท่าน นะครับ เป็นเครื่องรางป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับการกุนไสและเสนียดจันไรนะครับลมเพลมพัดอะไรต่างๆนะครับ นะภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ นี่ครบ แล้วก็มีหมายเลข number เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆอีกที องค์นี้นะครับ หมายเลขประจำองค์หนึ่งแปดเก้านะครับเลขสวยนะครับหนึ่งแปดเก้า แต่ผมถ่ายรูปชัดๆแล้วนะ นี่พยายามจะซูมให้ชัด หนึ่งแปดเก้านะครับ บวกกันก็เป็นเก้านะครับเลขมงคลนะครับผม สุดยอดเลยนะครับองค์นี้ นะครับมี สองมหาเทพเลยนะครับซึ่งจะคอยปกป้องคุ้มครองช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ภัยพิบัติเยอะแยะนะครับเราก็ต้องหาสิ่งที่ช่วยกำลังใจนะครับไม่งั้นเครียดตายไม่งั้นเป็นโรคซึมเศร้าตายเลยนะ แขวนไว้แล้วก็ลุยต่อไปนะครับ ผจญในสังสารวัฏต่อไป นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบหน่อยนะครับ ร้านมีองค์เดียวนะครับ ร้านมีองค์เดียว รายการนี้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับ พระคเนศ จิตสมปรารถนา แล้วก็นมัสเตคือสวัสดีนะฮะอธิษฐานจิตประเทศเนปาลยอดขุนพล นะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ